Nittio9.
สวัสดีผู้ชมทุกคนนะ พอดีวันนี้ผมพาลูกๆเข้ามาซื้อของนะ ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะทำคลิปแหละ แต่ว่า มันฉุกละหุกก็เลยไม่ทำนะฮะ จนมาถึงร้านสุดท้ายแล้ว เรามาซื้อของกันร้านสุดท้ายแล้ว พอดีลงจากรถมา มองดูท้องฟ้า โอ้โห สวยมากฮะ ก็เลยอยากจะแชร์กับทุกคนนะ สวยสวยมากจริงๆนะ อยากให้ทุกคนได้เห็นนะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเมืองชื่อว่าเมือง uddevalla เป็นเมืองที่เราเข้ามาซื้อของ มีห้างอีเกีย มี ซุปเปอร์มาร์เก็ต สวยมาก เมื่อคืนก่อนเนี่ยเกิดแสงเหนือแถวนี้นะครับ ซึ่ง มีโอกาสเกิดน้อยมากนะ แต่ว่าวันนั้นนะผมมัวแต่คุยโทรศัพท์กับเพื่อนอีกคนหนึ่งเลย ไม่ได้เห็นแสงเหนือเพราะเช้ามามีคนถ่ายรูปไว้ได้ครับ ช่วงเที่ยงคืน โอกาสที่จะเกิดขึ้นน้อยมาก ครับ ครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะฮะ เห็นแล้วเห็นอีก สีมันสวยมากนะครับ สวยสวยจริงๆ สวยมาก ลูกร้องแล้วครับ รออยู่ในรถเขากลัวครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับ ยู เป็นอะไร เป็นอะไร หืม โอเค โอเค ตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วครับ <laughs> ผมจะออกมาถ่ายตะกี้เนี่ย ลูกผมร้องตามในรถเลย
โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่อยากจะโชว์บรรยากาศ สวยๆนะครับ สั้นๆนะครับพอดีบังเอิญมาเจอก็เลยอยาก จะแชร์กับทุกท่านนะครับ ให้ได้เห็นภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ แบ่งปันกันชมครับสำหรับวันนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับ ดูบรรยากาศกันไปยาวๆครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ